สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ วันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกๆมาแนะนำทุกคนนะครับสำหรับใครที่เติมเกมคุกกี้รันนะครับแต่อยากเติมให้ประหยัดมากกว่านี้อีกนะครับขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับมีแพ็กเกจให้เลือกมากมายหลายแพ็กเกจนะครับใครสนใจแพ็กเกจไหนก็สามารถทักไปสอบถามกันได้เลยนะครับจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมเนาะวันนี้เราอยู่กันในเกม CookieRunOvenbreak กันนะครับก็วันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปนะครับที่ โอ้โหผมไม่เคยทำแนวนี้เลยปกติก็จะเป็นพวก รีวิวนะครับปกติแล้วก็ เล่น Breakout อะไรพวกนี้นะครับพูดนิดหน่อยก็คลิปนี้นะครับเราจะมาเล่นวงล้อนะครับตะลุยนะครับ Breakout นะฮะ วงล้อสุ่มตะลุย Breakout นะครับซึ่งมันอาจจะมีแบบเซตสุ่มแหละแบบเซตสุ่มง่ายๆอะไรเงี้ยนะครับแต่มันไม่เร้าใจนะครับไม่เร้าใจ ก็จะตะลุย Breakout นะครับซึ่ง Breakout ที่ผมจะตะลุยก็จะเป็น Breakout ลำไยนะฮะวังลำไยซึ่งได้เพชรเยอะไม่ควรที่ <laughs> คือถ้าใครดูคลิปนี้นะอย่าไปทำตามนะครับเพราะว่า เราใช้เซตที่มันทำแต้มดีที่สุดเนี่ยเก็บเพชรไปดีที่สุดนะครับแต่ผมอยากจะทำ challenge ตัวเองไงก็ เหลือเวลาอีกประมาณ1วันนะครับก็จะรีเล่นด้วยกันทั้งหมด10ไม้นะครับก็ผมเนี่ยจะสุ่มตัวซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการสุ่มเนี่ยเราสามารถสุ่มในเกมได้เลยนะแบบกดมาตรงเนี้ยนะครับ เห็นปะมันจะเขียนว่าใช้ เนี่ยใช้เซตนะครับใช้เซตนี้แล้วก็อะไรเนี่ยมันสามารถผมจำได้มันสามารถสุ่มได้นะครับหรือไม่เราจะเรียกด็อกเตอร์บาซาบิสุ่มก็ได้นะครับแต่ผมมองว่ามันแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันแบบมันไม่สนุกนะฮะมันไม่เร้าใจนั่นเอง เดี๋ยวเรามาเล่นวงล้อสุ่มกันนะครับซึ่งวงล้อสุ่มเนี่ยผมจะสุ่มมาทั้งหมด10ตัวนะครับสุ่มมาด้วยกันทั้งหมด10ตัวนะครับส่วนสัตว์เลี้ยงผมจะใช้สัตว์เลี้ยงของตัวนั้นๆสาเหตุเพราะอะไรนะครับแคปไม่ไหวแคปสัตว์เลี้ยงไม่ไหวถ้ามานั่งแคปสัตว์เลี้ยงเพิ่มไปด้วยคุกกี้โอ้โหแบบเหนื่อยนะฮะก็เอาเป็นคุกกี้ไปก่อนแล้วก็สัตว์เลี้ยงผสมของคุกกี้ส่วนสมบัติเนี่ยผมจะเลือกใช้ตามตัวละครเพราะว่าผมจะจริงจังไงเล่นวังลำไยเพชรมันค่อนข้างเยอะแต่10ตัวเนี่ยผมจะเอามาเล่นแล้วผมจะทำคะแนนให้ได้ดีที่สุดนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าใน10ตัวเนี่ยจะได้ตัวอะไรกันบ้างผมทำตารางมาเรียบร้อยแล้วนั่งแคปกันมาไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเคนะครับผมก็มาอยู่ในวงล้อสุ่มเนาะ ก็มีตัวละครทั้งหมดด้วยกัน165ตัวนะตอนนี้นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมได้เลยนะครับกดมาที่เกมตอนนี้มีคุกกี้ทั้งหมด165ตัวจริงไหมเห็นไหม165/165คือมันเป็น165ตัวของผมนะครับไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขอสุ่มมาทั้งหมด10ตัวนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันขอปรับเป็นเต็มจอมา โอ้โหนี่ผมนั่งแอดไปประมาณ160ตัว165ตัวนั่งแคปกันไปแคปกันไปเดี๋ยวมาลุยกันตัวละครแรกนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาย้อนดูอันนี้นะเพราะว่าผมจะอัดทิ้งไว้แล้วไปเล่นอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะมาอีกคลิปหนึ่งซึ่งจะมาต่อกันนั่นแหละนะครับไม่ต้องกลัวจบในคลิปเดียวแต่แค่ผมเล่นคนละเวลานะครับไปลุยมา ตัวแรกจะเป็นตัวอะไร บึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บบึ๊บปั๊บตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไร ตัวอะไรอ่ะ โอ้โหตัวแรกก็เป็นดากอนคุกกี้ลิ้นจี่นะครับผมเนาะได้เป็นลิ้นจี่นะครับผมจะไม่ลบหรอกหรือว่าลบดีวะเพราะว่ามันจะได้เพิ่มโอกาสเนาะลบแล้วกันตัวแรกเป็นลิ้นจี่แล้วผมจะเอาออกจากกระดานไปนะครับเพื่อที่มันจะได้แบบไม่มีโอกาสเจอตัวเดิมแต่มันก็คงแบบไม่ <laughs> มีโอกาสเจอตัวเดิมแบบต้อง165ตัวอาจจะลบออกไปก่อนอ่ะตัวแรกเราได้ลิ้นจี่นะครับลบออกไปก็จะเหลือทั้งหมด164เห็นไหมอาจจะเหลือ164ไปลุยกันต่อนะครับ ไปตัวที่2นะครับผม ตัวอะไร มีเพลงด้วยมีเพลงด้วยเพลงอาจจะดังไปต้องขออภัยด้วยนะครับ ตัวอะไรอ่ะโอ้มันเล็กมากเลยมองไม่เห็นนะครับ คุกกี้ซากุระนะครับผมตัวนี้ก็ ถือว่าคะแนนดีนะครับเนาะผมจะ ใน10ตัวเนี้ยผมกำลังคิดอยู่ว่ากะว่าจะแบบเลือกมาเล่นกำลังคิดอยู่ว่าจะเล่นตามลำดับเลยหรือว่าผมจะเอาตัวละครไหนมาก่อนมาหลังเดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งตอนที่ผมไปเล่นแล้วกัน แต่ตัวที่2ได้เป็นลำไยเอ้ย <laughs> ได้เป็นซากุระตัวแรกเป็นลิ้นจี่ตัว2ซากุระนะครับลบออกจากรายการไปเดี๋ยวผมจะมาย้อนดูคลิปนะเพราะน่าจะจำไม่ได้ ตัวที่2เป็นซากุระนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูตัวต่อไปกันนะครับจะเป็นตัวที่3นะครับลุย ส่วนสมบัติผมจะจัดเล่นเองนะเอาที่เหมาะสมเลยนะครับให้มันได้คะแนนดีๆเนาะ มาตัวอะไรตัวอะไร ตัวอะไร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  บึ๊บ เฮ้ยโอ้โหมองไม่เห็นเลย ได้เป็น เกลือโอ้โหรสเกลือนะครับตัวที่3 <laughs> เอาออกไปนะครับนะมา ต่อไปนะครับเป็นตัวที่4โหได้รสเกลือมาว่ะ <coughs> ตัวอะไรตัวอะไร ตัวที่4ตัวที่4นะครับตัวที่4อะไรอะมองไม่เห็นเลย อ๋อได้เป็น lobster นะครับผมตัวที่4นะครับโอ้ได้อยู่นะ lobster แต่รสเกลือนี่น่าจะเล่นไม่ได้อ่ะต่อไปนะครับจะเป็นตัวที่5เนาะ ไปออกเลย อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยตัวที่5มาลูก มาอะไรเอ่ยตัวที่5เฮ้ยตัวอะไรอ่ะผมแดงๆโอ้โห มูสลัดเบอร์รี่ด้วย ตัวที่5นะโอ้โห ได้อยู่นะครับลบออกไป ต่อไปนะครับจะเป็นตัวที่6นะครับลุย เพลงมันเนาะ ตัวที่6 โอ้โอ้โอ้โหช็อกโก้ ช็อกโก้นี่ตัวเก่ากึกเลยนะฮัลโหล ตัวที่6ได้เป็นช็อกโก้นะครับผมไปลุย อ่ะต่อไปเลยนะครับตัวที่7อะไรเอ่ยตัวที่7โอ้โหมีลิ้นจี่แบกตัวเดียวไม่ได้นะ สุ่มนี้ ตัวอะไรตัวที่7ฮัลโหล โอ้โห มาเดือ โอ้โหนี่ตัวดัดเกิดเนี่ยโดนมาเรือเนี่ยโอ้โหต่อไปเลยนะครับตัวที่8นะครับไปลุย โอ้โหตั้งแต่ อ่ะ นะครับมาตัวที่8อะไร ตัวอะไร เอ้ยโอ้โหบีรูท โห คะแนนเบรกเอามันกี่พันวะ 4,000 500 5,000 ล้านป่ะได้ถ้วยทองเนี้ย ได้อะไรนะ master เนาะ โหนี่ตัวละครนี่จะถึง 2,000 ล้านหรือเปล่าเนี่ย อ่ะโอเคนะครับต่อไปตัวที่9เนาะ ตัวที่9ไหมเดี๋ยวมาดูตารางก่อนเหลืออีก2ตัวนะครับเพราะว่าเราหมุนไปทั้งหมด8ผลก็เท่ากับ8ตัวเหลืออีก2ตัวไปลุยกันต่อไป ขอแปลกๆแค่2ตัวได้ไหมแต่ยังไม่จับได้ common กับ all rare นะเพราะว่ามันน้อยส่วนใหญ่มีแต่ epic นะครับผม ไม่ได้แล้ว common rare มันออกยากนะครับมีประมาณ 7-8 ตัวเองนะครับสำหรับ rare แล้วก็ common 3ตัวเป็นต้นหอมตัวนี้โหดนะแต่ก่อนเนี่ยต้นหอมผมเล่นอยู่นะก็ เป็นตัวที่9นะครับผมไปตัวสุดท้าย โอ้โหได้ legendary มาตัวเดียวนะฮะตัวแบกๆ ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรตัวอะไรฮัลโหล ลำไยไม่ใช่ลำไย สับปะรดนะครับอุ้ยแต่ก่อนเป็นตัวเทพนะสับปะรดอ่ะตอนที่ผมกลับมาเนี่ยตอนที่ผมกลับมาเล่นเกมคุกกี้รันก็เป็นตอนที่สับปะรดกำลังจะเข้าเหมือนกันแต่ตอนนั้นเป็นช่วงมะม่วงนะครับผมโหได้เป็นดราก้อนสับปะรดนะครับผมมา เดี๋ยวมาดูซิว่ามันจะทวนได้ไหมนะครับ10ตัวตัวที่1นะครับลิ้นจี่นะฮะเรากดดูได้ปะตัวที่2เป็นซากุระตัวที่3เป็น เกลือตัวที่ 4 เป็นนะครับ lobster ตัวที่5 ราสเบอร์รี่นะครับตัวที่ 6 ก็จะเป็น คุกกี้ dark choco ตัวที่7นะครับเป็นมะเดื่อตัวที่8เป็นบีทรูทตัวที่9เป็นตัวต้นหอมนะครับส่วนตัวที่10เป็นสับปะรดนะครับผมสาเหตุที่ผมต้องรีบมาอัดเพราะว่ามันกดบันทึกไม่ได้นะครับ <laughs> มันมีจำนวนเยอะเกินไปไม่สามารถบันทึกได้นะครับก็เลยต้องบันทึกเดี๋ยวมันจะหายนะครับก็ได้ทั้งหมด10ตัวตอนนี้นะครับไว้เดี๋ยวผมจะมาเล่นนะครับก็ให้ทุกคนทายๆดูว่าใน10ตัวเนี่ยผมจะทำคะแนนได้เท่าไหร่แบบจริงจังนะครับผมบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ย เล่นแบบเนี้ยฝีมือเงี้ยเอาไป 2,000 ล้านพอ เอ้ย 3,000 เฮ้ยบางคนบอกผมเก่ง 4,000 ล้านไปเลยลองทายดูเล่นๆนะครับก็อย่าเพิ่งโกงไปดูกอนะทายก่อนนะครับว่ามันได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมจะตัดมารวมกันแล้วก็ไปดูเดี๋ยวผมจะสรุปให้ว่าผมทำได้เท่าไหร่นะครับผม <laughs> อ่ะโอเคนะครับไว้เจอกันตอนเล่นเสร็จนะครับผมนะนะครับก็มาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกันนะครับเนาะว่าเฮ้ย เซตวงล้อสุ่มเนี่ยจะได้คะแนนเท่าไหร่นะครับซึ่งผมได้ทำการตัดเนาะมันคนละวันกันนะครับเพราะว่าผมรอมันรีแรงด้วยนะครับแล้วก็รีมที่เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้นะครับ ก็ เห็นไหมไม่รู้ว่ามีใครทายถูกกันหรือเปล่านะครับเนาะก็ได้ไปประมาณนั้นนะครับซึ่งเซตที่ผมเล่นก็จะเป็นเซต ที่ผมสุ่มนะครับผมจะเรียงตามลำดับไปเลยนะครับก็คือ เราได้ไม้หนึ่งนะครับก็คือเป็นไม้หนึ่งไปเลยนะครับเป็นไม้หนึ่งไปนะครับเดี๋ยวพามาดูเนี่ยผมจะเล่นเซตนี้เลยนะครับตอนที่ผมสุ่มได้ลิ้นจี่ไม้1ซากุระไม้2เกลือ3 lobster 4ราสเบอร์รี่5 dark choco 6มะเดื่อ7นะครับแล้วก็บีทรูท8นะครับแล้วก็ต้นหอม9เนาะส่วนลำไยเนี่ยคือผมไม่ได้เล่นนะผมเล่นไปแค่9ไม้นะครับคะแนนที่มันรีเนี่ยทุกคนจะเห็น9ไม้ซึ่งอีกไม้นึงเนี่ยมันจะเป็นไม้สับปะรดนะครับซึ่งผมไม่ได้นะครับไม่ได้เล่นไม้สับปะรดนะครับถ้าเล่นไม้สับปะรดเนี่ย เฮ้ยผมคิดว่า 4,000 ล้านเนี่ยมีถึงนะครับเพราะว่ามันได้คะแนนคูณ2ไม้สุดท้ายด้วยมันก็น่าจะได้อันดับดีกว่านี้นะครับแต่ด้วยความที่แบบว่าผมกะว่า ผมจะมาอัดเล่นไม้สุดท้ายตอนแรงจะรีนะครับสรุปแล้วไม่ได้เล่นนะครับหลับพอดีแบบไปผ่าฟันมาแล้วแบบมันเจ็บนะครับแล้วกินยาไปแล้วโดนพาราเงี้ยนะครับล้าเลยนะครับกินพารากินอะไรไปนะครับกินยากินอะไรไปแล้วมันก็บวกกับอาการเจ็บเนาะเลือดมันไหลอย่างเงี้ยมันก็แบบล้าๆเพลียๆนะครับพอมันถึงก็หลับเลยนะครับว่าจะมาอัดคลิปตอนแบบเวลาทุ่ม59อะไรเงี้ยไม่ใช่ทุ่ม59 6:59ก่อน1ทุ่มก่อนแรงจะรีแต่ไม่ทันก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะครับก็9ไม้นะครับที่เล่นได้ไปเดี๋ยวเอาไว้แก้ตัวในรอบหน้านะครับไม่รู้ว่าใครอยากจะดูซีรีส์นี้ต่อหรือเปล่านะสำหรับวงล้อสุ่มนะครับก็ขอกันมาได้นะครับ ขอกันมาได้นะครับก็เซตที่ผมจะเล่นก็เนี่ยแหละประมาณนี้แหละนะครับผมอ่ะ นี่เลย ถ้าเป็นไม้สับปะรดเนี่ยผมคิดว่าผมจะเล่นอันนี้นะเพราะว่าผมยังไม่ได้ใช้เครื่องยนต์ไปผมจะใช้เครื่องยนต์นะครับอ่ะเนี่ยเครื่องยนต์แล้วก็จะใช้เป็นสมบัติทำแต้มอีกสักชิ้นหนึ่งนะครับเนี่ย อันเนี้ยผมจะประมาณนี้นะครับเซตผมจัดประมาณนี้เลยส่วนใหญ่แล้วเซตพวกเนี้ยผมจะเน้นเป็นสมบัติทำแต้มซะส่วนใหญ่เพราะว่ามันเป็นเซตที่แบบบางตัวมันก็เก่าคะแนนมันน้อยแต่มันได้คะแนนบวกมาตรงที่สมบัติไงสมบัติมันตันนะครับทำให้แบบคะแนนมันเพิ่มขึ้นมาแบบแต่ละไม้นี่ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ส่วนอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่แบบเอ้ยทำไมผมสุ่มตัวละครแล้วตัวละครมันดูเก่าแล้วคะแนนมันทำไมมันถึงได้ผมก็ตกใจตอนแรกผมคิดไว้น่าจะได้ประมาณสัก 2,000 นะถึง 3,000 ต้นๆนะครับแต่ได้มาประมาณ 3,700 มั้งนะครับ 3,600 3,700 นี่แหละตอนรีนะครับแล้วก็ถ้าอันนี้คือยังไม่นับไม้สับปะรดนะถ้าเล่นสับปะรดเนี่ย 4,000 ขึ้นแน่นอน อีกส่วนหนึ่งที่มันได้ 4,000 ด้วยบวกกับตัวละครผมมันแม็กด้วยนะครับทุกตัวมันแม็กไงมันเลยทำให้แบบคะแนนมันค่อนข้างที่จะพื้นฐานเนาะ200-300 ล้านประมาณนั้นนะครับ แบบเปิดมาลินจีก็500 ล้านแหละนะครับเป็นตัวแบกไปอ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับก็อยากให้ผมทำวงล้อสุ่มนะครับ อะไรก็บอกมาได้นะครับเพราะว่าผมอยากจะทำอะไรใหม่ๆเนี่ยเพราะว่าผมเล่นเกมคุกกี้รันมานานแล้วผมอยากจะหาอะไรใหม่ๆที่มันน่าสนใจนะครับส่วนใหญ่แล้วกิจกรรมมันก็จะเดิมๆนะครับผมแบบอยากจะหาอะไรให้มันสนุกสนุกแบบคนดูสนุกซึ่งผมอาจจะเสียใจตรงที่แบบผมมาเล่นให้ทุกคนดูไม่ได้นะครับเพราะว่ามันนานเกินถ้าจะเล่นเนี่ยต้องเล่นใน stream สดนะไอ้พวกวงล้อสุ่มแล้วเล่นสดไปเลยมันต้องเล่นอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นคลิปเนี่ยผมจะทำการตัดแล้วก็มาบอกแล้วว่าเซตที่ผมเล่นประมาณไหนอาจจะมีแบบบางครั้งผมอาจจะอัดคลิปนะแล้วก็แบบให้ดูคร่าวๆเนาะแต่ก็ต้องรอดูนะครับอ่ะโอเคนะครับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่จนจบนะครับก็ plan ต่อไปนะครับก็คือเนี่ยผมจะวิ่งตามทุกคนเห็นไหมเวลาเราเลือกคุกกี้เนี่ยใช่ไหม เห็นปะเวลาเราเลือกคุกกี้เนี่ยมันจะมีประเภทมันจะมีประเภทอยู่ให้ทุกคนมาที่แบบ breakout นะครับมันจะมีประเภทอยู่อ่ะเนี่ยมันจะเป็นประเภทนะครับประเภทพวกนี้เลยอ่ะเดี๋ยวอ่ะให้ดูเนี่ยมันจะเป็นประเภทที่อยู่ข้างบนอ่ะไม่รู้มันอยู่ไหนนะครับ อ่ะแล้วอยู่ไหนอ่ะ เอ้า ประเภทคุกกี้ไปไหนนะครับ ลำดับใช้ล่าสุดไม่ใช่มันจะมีประเภทคุกกี้อยู่ทุกคนผมจำได้อยู่ว่าเฮ้ยอันนี้เป็นประเภททำลายล้างนะอะไรเงี้ยมันจะเป็นแฮชแท็กนี่ไงแฮชแท็ก ขยายร่างนะฮะโอ้โหทำไมมันน้อยจังเลยลูก <laughs> กะว่าจะทำแฮชแท็กนะครับแต่น้อยเกินนะ อ่ะผมกะว่าจะทำแบบแฮชแท็กอะแต่แบบ คุกกี้น้อยเกินทุกคนแล้วแบบโอ้โหผมจะทำวงล้อสุ่มยังไงอันนี้น่าสนใจเนาะแต่มันก็ยังน้อยอยู่ดีอะ <laughs> ความเร็วแสงเนี่ยอ่ะเดี๋ยวมาดูดิว่าไหนมันเยอะนะครับ อ่ะอันนี้ก็นิดนึงนะครับว่าจะมาทำแบบพวกตรงนี้สักหน่อยนะว่าแบบ มันน่าสนใจไหมแบบ challenge แบบวงล้อสุ่มแฮชแท็กเกาะพุ่งจะได้ตัวอะไรบ้างอะไรอย่างงี้นะครับแต่ตัวละครมันน้อยไม่ถึง10ตัวเลยนะฮะ คืนชีพอะโอ้โหตายละน้อยจังเลย เหาะเหินเหาะเหินนี่เยอะนะอู้น่าสนใจเหาะเหินเนาะว่าจะได้ตัวอะไรบ้างส่วนใหญ่มีแต่ตัวดีๆนี่ครับต้องไปหาเนาะน่าสนใจไหมแฮชแท็กเหาะเหินวงล้อสุ่มเหาะเหินความเร็วก็น่าสนใจมีเยอะอยู่เหมือนกันความเร็วนะ102ตัวเอามันมีบอกเนาะ102ตัวความเร็วเหาะเหินมีเท่าไหร่43ตัว สไลด์อ่ะ11ตัวน้อยไปนะครับ ก็จะมี2อันหลักๆนะก็จะเป็นเหาะเหินกับความเร็วเนาะอยากให้ผมมีคะแนนด้วยมีใครอยากให้ผมแบบเล่นวงล้อสุ่มอันไหนก็คอมเมนต์บอกนะขอที่มันขึ้นสัก40ขึ้นไปนะมันจะได้ลุ้นกันมันๆหน่อยนะครับทุกคนเนาะ มันจะได้ลุ้นกันมันๆหน่อยนะครับผมเหรียญอะ โอเคบังคับพิเศษก็มีนะเยอะเหมือนกันเนาะ ทำลายล้าง37อ่ะยังได้อยู่ทำลายฟื้นพลัง29น้อยไป20นะครับน้อยไป เยลลี่ดาวน้อยโอ๊ยน่าจะมีประมาณ 4-5 อันเองเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันเป็น EP แล้วกันเนาะก็คลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ